สิบเก้า จงหาค่าของ เท่ากับข้อใด อันนี้ก็ ก็ทำเป็นเจ็ดกำลัง n อันนี้ก็เจ็ดกำลังสอง n ลบสอง เจ็ดกำลังสอง n ลบสองคูณกับเจ็ดกำลัง n บวกสี่ก็ส่วนด้วยเจ็ดกำลังสาม n บวกสองก็คูณกับเจ็ดกำลัง n ลบสองก็ได้เป็นเท่ากับเจ็ดยกกำลัง n นะทั้งหมดยกกำลังสองก็จับบวกกันเลยก็เป็นสองนะก็เท่ากับเจ็ดยกกำลังสอง n ลบสองก็บวกกับ n บวกสี่ก็ส่วนด้วยเจ็ดกำลังสาม n บวกสองก็บวกกับ n ลบสองก็ได้เป็นเจ็ดยกกำลังสอง n บวก n ก็เป็นสาม n บวกสี่ลบสองก็เป็นบวกสองก็ส่วนด้วยเจ็ดกำลังอ่ะสาม n บวก n ก็เป็นละสี่ n บวกสองลบสองหมดไปก็กลายเป็นเจ็ดยกกำลังสาม n บวกสองแล้วก็ลบก็สี่ n ก็ได้เป็นเจ็ดยกกำลังสามลบสี่ก็เหลือเป็นลบ n บวกสองลบ n บวกสองหรือว่าเท่ากับเจ็ดยกกำลังสองลบ n ก็ตอบ